นิทานอ่านแรปเป็นนิทานคำกลอนคำคล้องจองที่ลงท้ายด้วยเสียงสระซ้ำๆหนึ่งชุดจดจำง่าย มีเพียงแค่ 8 เล่ม เด็กๆจะได้เรียนรู้คำกลอนคำควบกล้ำลงท้ายด้วยเสียงสระซ้ำๆเป็นนิทาน EF พัฒนาสมองเป็นนิทานที่คุณหมอหลาย ๆ ท่านแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ยังสามารถสแกน QR code ได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่ 2 ค่ะ มีให้ทั้งหมด 8 เล่มเช่นกันค่ะ เป็นทำนองร้องแรปนะคะ ให้เด็ก ๆ ได้ร้องเพลงตาม เรามาดูด้านในเล่มกันค่ะ สแกนด้านหน้ากล่องได้เลยนะ
ฝูงกาสีดำ ตัวหนึ่งน่ารักสดใส กาขวัญใจใครใครก็จดจำ กาน้อยเห็นแม่ตาหวานหาอา
ปลูกฝังคุณธรรมได้ถึง 8 ประการเลยค่ะ มีวินัย ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน การเรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นค่ะ สามารถอ่านได้ตั้งแต่ 1 ขวบเป็นต้นไปเลยนะคะ ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่าย ภาพน่ารักสดใสค่ะ สามารถสแกนเพลงได้สนุกๆ และเด็กๆ สามารถจดจำได้ง่ายๆนำไปเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังได้เลยค่ะ ได้เรียนรู้สัตว์อีกหลาย ๆ ตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้าง เป็นแพนด้า เป็นมดนะคะ หรือแม้กระทั่งนกขมิ้นค่ะ เป็นนิทาน EF พัฒนาสมองนะคะ แนะนำเลยค่ะ